อะไรวะไม่เข้าใจ
โอ้รักยายไหมมารักกันก่อน
อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้ผมจะมาเล่นฟรีไฟโหมด
อะไรนะ สร้างรายได้อันไหนนะ
อะไรก็ได้
ทำไม
นะครับ ตอนนี้เพื่อนผมน่าจะยังไม่เล่นนะครับ มาดูกัน ว่าเขาจะเล่นยังครับนะครับ ว่าเขาจะเล่นยัง
ก็ขายของไงขายของได้แล้วไง
อันนี้รับไปวันที่เจ็ดนะครับเพราะผมได้วันที่เจ็ดนะครับ
ไม่รู้อ่ะแคปมาดิ แคปมาแคปมาพิมพ์คุยเอาพิมพ์คุยเอาพี่ยังไม่ว่าง
โอเค นี่อันนี้ใคร อินโนดาด้านั่นเอง อ่าผมซื้อพาคินคินหนึ่งนี่เพื่อนผมซื้อพาคินนะครับ
เราไม่ดูของมันก็แย่
ใจนี่ก็ชื่อใจใจนะครับไอ้นี่ปาวานก็ซื้ออาซันนะครับ โอ้เหมือน เหมือนภารกิจจะอันนั้นนะครับ เหมือนอะไรนะ ที่จอกก็หางจะหมดแล้วนะครับกิจกรรมไม่รู้จะหมดยัง อ๋อก็ จิ้งจอกก็หางหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมจะมาลองเล่นโหมด จัดอันดับนะครับ จัดอันดับไม่ไม่ไม่เอาจัดอันดับดีกว่า นะครับ เอาหมดเลยดิ เอ่อเอา สี่วีสี่ไหมครับหรือว่าทั่วไปผมว่าสี่วีสี่ง่ายกว่านะ มาดูกันนะสี่วีสี่นะครับสี่วีสี่นะ
ไปนั่งเอาเก้าอี้มา
ไปเริ่มเกม
นั่ง
รอแป๊บหนึ่งนะครับมันโหลดนานหน่อย จะนั่งเก้าอี้ โหลดนานหน่อยนะครับ โอเคมาแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะครับ
I trained myself for this on Bermuda.
ท่านผู้ชมทุก คน โอเคเกมจะเริ่มนะครับ อันนี้ผมเคยไปปรับแต่งในบางอย่างนะครับเพราะการถนัดเล่นของผมจะเป็นแบบนี้
It's showtime.
นะทุกคน ผมเจอศัตรูแล้ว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 
Hit him with senses shockwave.
ผมเจอศัตรูแล้วผมเจอศัตรูแล้ว
Hit him with senses shockwave.
มันมีโล่อะมันมีโล่อะ มันมีของแอปก่อน นะทุกคน เดี๋ยวผมจะยิงมัน
Triple kill.
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วมันตาย
ครับผม รวมถึงเทคนิคการล่าต่างๆนะครับผมที่เล่นเข้าหัวแบบง่ายๆในแบบนี้นะครับผมก็มีท่าที่เป็นของชาวบราซิลนะครับ
มูฮ่าฮ่า ดูเสียงมาสิครับ ก็ทุกคนนะครับ อันนั้นอย่า ทุกคนผมจะเล่น Free Fire ให้ให้จบประมาณ ผมจะเล่น Free Fire ติดต่อกันประมาณสองตารวดนะครับสองตารวดไปเลย เบอร์สี่ v สี่นะครับสี่ v สี่สองตารวด โอ้โหมีใครมีคนใช้พันปักษาด้วยว่ะ ผมมีอ่ะพันปักษา มีแต่พันศึกษา มีแต่พันศึกษา อยากโดนส่วนกระสุนวงจักรอะ อยากโดนกระสุนวงจักรอะ
Hit him with senses shockwave.
กระสุนศึกษา
Double kill.
นะครับผมใช้พันปักษาใส่มันหนึ่งครั้งแตกเกือบหมดเลยนะแตกเกือบหมดเลย แตกเกือบหมดเลยนะครับทุกคน มาลองกันไหม ผมต้องอะไรแล้วอัปเกรดอัปเกรดใช่อัปเกรด เกรดให้แม่งแม็กอัน นะ เค เค แม็กละ
ไม่ รู้สึกว่ากำอู้นี่แหละ
โดนผมยังแบบ โดนผมยังใช้ไม่ได้นะเวลายังไม่หมด อุ้ยมัน พี่เขาเจอพี่เขาเจอ เอาอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นกันหมดเลย
Hit him with senses shockwave.
โอเคไปนะครับทุกคน ต่อต่อไปก็ใกล้ได้สามคะแนนแล้วนะ พวกผมได้สามคะแนนแล้วนะครับ มารอบรอบตัดสินแล้วนะผมจะสองติดสองรวดติดนะครับ และต่อไปทุกคนจะให้ผม ผมจะให้ทุกคนเลือกนะครับว่า
Resources here.
ว่าจะอะไรนะ ว่าจะให้ผมเล่นโหมดอะไรนะครับ มาใกล้เริ่มแล้วรอบตัดสินนะครับรอบนี้ ดูกันว่าฝั่งโน้นว่าฝั่งศัตรูจะอันนั้นจะได้หรือเปล่า คานิก ทำเชื่ออะไรก่อน
Hit him with senses shockwave.
ก็สกิลค้นหา ไป อันนี้เรียบร้อย
Hit him with senses shockwave. Thanks.
ไหนเนี่ย อุ้ยอยู่ตรงนู้น เราเห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นแล้วมันอยู่ไหนเราเห็นแล้ว เราเห็นหมดแล้วมันอยู่ไหน มีคนใช้ฟันปักษาด้วยอ่ะมีคนใช้ฟันปักษา
First blood. Triple kill.
อ่าสองรวดติดนะครับสัญญาไว้สองรวดติด มาดูก่อนรอบนี้ก่อนนะครับมาดูรอบนี้ก่อนนะ อือ ไปสองรอบสองรวดติดเลย สองรวดติดนะครับผมสัญญาแน่นอน ผมทำตามสัญญาที่ผมพูดไว้นะครับ สองรวดติด เลยนะครับ ผมตามทำตามสัญญาแน่นอนนะครับ สองรวดติดทำตามสัญญา ไปกันเลย อือ กระโดดตรงไหนวะกระโดดตรงนี้เออจำ จำไม่ค่อยได้ ฟันปักษาอยู่ไหน
Hit him with Senses Shockwave.
อีดวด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 อีชักอีดวดอีชักอีดวดอีชักอีดวดอีชัก เออเสร็จทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยมันอยู่นู่นมันอยู่เพื่อนเพื่อน อยู่นู่นอยู่นู่นนะครับอยู่นู่น
Skill on cooldown.
First blood. Double kill. Triple kill.
เฮ้ตายหมดเลยนะครับตายหมดแล้ว ได้ผมได้หนึ่งคะแนนนะครับ ทีมผมได้หนึ่งคะแนนนะ คน ผมซื้อปืนนี้ไม่ได้อะ เอาปืนใหม่เอาปืนนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เอาอันเอาดาวกระจายไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมมีเงินแบบอันนั้นครบๆแล้วค่อยซื้อแป๊บนึง ซื้อนี้ได้แล้วนี่ ซื้อให้แม็กไปเลย ให้แม็กไปเลยนะครับ อยู่ไหนวะ
Hit him with Senses Shockwave.
เห็นศัตรูแล้วผมเห็นแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่น
Skill on cooldown.
นี่กันมาเป็นกลุ่มเลย
Skill on cooldown.
Triple kill.
อ่าชนะเป็นหนึ่งเดียวที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยสบาย สบายโคตรๆเลย เลย
Resources here.
โอ้ช่างผมก็ยังไม่ ซื้อพอซื้อนั้นอะ ปืนรัวก็ไม่ค่อยมีด้วย แต่พวกสไนอะ ปืนรัวไม่ค่อยมีเลยมีแต่ปืนแบบสไนอะมีแต่ปืนสไน มีแต่ปืนสไน เราอยากได้ปืนแบบรัวๆปืนคู่ก็ได้ปืนคู่ก็ได้ ปืนคู่ปืนคู่
Hit him with Senses Shockwave. Hit him with Senses Shockwave.
First blood. Double kill. Double kill.
ไปสามนะครับ รอบตัดสินแล้วครับนี่รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายแล้ว ทุกคนครับตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
Resources here. Resources here.
มาดูกันว่าผมจะอันนั้นได้หรือไม่ ว่าผมจะชนะได้ได้หรือไม่
Thanks.
ว่าผมจะชนะได้หรือไม่คราวนี้ ไปชนะ ทุกคนครับผมก็ถาม ขอเรื่อง Free Fire นะครับอันนี้ผมถามเรื่อง Free Fire คน ตัวนึงได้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 ตัวนึง
Send the shockwave.
ประตูนี้ก่อนประตูนี้ก่อน
Triple kill.
ชนะนะครับตอนนี้ผมชนะแล้วทำสัญญานะครับทำสัญญาผมจะชนะชนะสองตารวดนะครับผมชนะสองตารวดนะครับชนะสองตารวดนะครับ ฝาก subscribe ด้วยนะครับฝาก subscribe ฝาก subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ จบครับจบแล้วนะครับว้าว rank silver นี่จบ